ที่ฟุตบอลโลกรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีครับก็ได้ทีมแชมป์ไปแล้วเมื่อวานนี้ก็คือแม็กซิโกครับล่าสุดนักเตะขุนพลจังโก้ก็เข้าพบกับประธานาธิบดีของเม็กซิโกครับ ขุนพลนักเตะทีมชาติเม็กซิโกชุดแชมป์ฟุตบอลโลกรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีครับก็เข้าพบกับประธานาธิบดีฟิลิเป้ กาเดรอนของเม็กซิโกที่พระราชวังพาเลสออฟลอสปินอสครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
Ese triunfo es de todos los mexicanos
หลังจากที่ขุนพลจังโก้นั้นเอาชนะอุรุกวัย
que luchamos, que peleamos,
2-0 ในนัดชิงชนะเลิศที่สนามอาส
que cada minuto que jugamos dentro de la cancha
เตกา ซึ่งเป็นสนาม ของตัวเองครับท่ามกลางแฟนบอลกว่า
fue gracias al apoyo que tuvimos
100,000 คนเลยทีเดียว
fuera de ella.
โดยอันโตนิโอบริเซโนคนที่เห็นอยู่ในภาพนี้ฮะเป็นกัปตันทีม
Eso fue el trabajo en equipo primordial.
และก็ยิง 1 ประตูในนัดชิงชนะเลิศก็บอกว่า เขารู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง
Equipo
และต้องขอขอบคุณ
especialmente talentoso en la manera de tocar el balón,
แฟนบอลทุกคนครับที่มีส่วน สำคัญให้ทีมนั้น
en la manera de dar pases, en la manera de llenar huecos, en la manera de defender, en fin,
ชนะรวดทั้ง 7 นัดและก็คว้าแชมป์ไปครองในที่สุด ขณะที่กาเด ลอนประธานาธิบดีของเม็กซิโกก็กล่าว
es un equipo muy especial. Pero sobre todo un equipo que tiene un extraordinario carácter,
ว่า นักเตะทุกคนนั้นนำความภาคภูมิใจมาสู่ประเทศเม็กซิโก
porque nunca se rindió,
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเตะเหล่านี้
nunca se rindió,
นั้นจะเป็นอนาคตให้ทีมชาติชุดใหญ่ใน
a pesar de tener precisamente marcadores en contra en momentos cruciales.
ฟุตบอลโลกในอนาคตครับ สำหรับขุนพลเม็กซิโกก็เป็นชาติแรกครับที่สามารถเป็นเจ้าภาพและก็คว้าแชมป์ฟุตบอลโลกรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี และก็เป็นแชมป์โลกสมัยที่ 2 ของพวกเขาด้วยครับต่อกัน